การมีคำถามร่วมกัน จะกระตุ้นให้เกิดการกระทำ การมีคำถามร่วมกันถือเป็นพื้นฐานของการโค้ช เนื่องจากคำถามเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว คุณจึงไม่จำเป็นต้องสร้างขึ้นมา เพียงแต่ต้องหาให้เจอเท่านั้น และเมื่อหาเจอแล้วการเข้าไปพูดคุยและโค้ชให้กับลูกน้องก็จะทำได้ง่ายขึ้น เมื่อมีคำถามร่วมกัน ลูกน้องจะเริ่มมองเห็นแง่มุมใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จากสิ่งที่เคยมองสิ่งต่างๆด้วยมุมมองของตัวเองเท่านั้น พวกเขาก็จะเริ่มมีความคิดที่เปิดกว้างและหลากหลายขึ้น ผลที่ตามมาก็คือพวกเขาจะเริ่มตระหนักถึงหน้าที่ที่รับผิดชอบ และบทบาทของตัวเองในองค์กรมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นคำถามที่มีร่วมกันมักเป็นเรื่องของเป้าหมาย หรือสิ่งที่ควรทำในอนาคต การค้นหาคำถามร่วมกันจึงช่วยให้ลูกน้องรู้จักมองไปข้างหน้า และเริ่มเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองมากขึ้น ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะมนุษย์เรามีแนวโน้มที่ชอบการทำงานแบบมองไปยังอนาคต ลองดูคำถามเหล่านี้เป็นตัวอย่างก็ได้ครับ ในอนาคตอันใกล้นี้เราจะเจอความเสี่ยงอะไรบ้าง ตอนนี้การบริการของเราดีที่สุดในอุตสาหกรรมนี้แล้วหรือยัง เรามีไฟในการทำงานที่ทำอยู่มากแค่ไหน ปกติแล้วคำถามจะมีพลังในการเปลี่ยนความคิดของคนเราอยู่ที่ภาวะ รู้หมดแล้วไปสู่ภาวะลงมือทำได้ เพราะคำถามจะตุ้นให้เราขบคิดในเรื่องที่คิดว่าตัวเองรู้อยู่แล้วอย่างละเอียดอีกครั้ง สุดท้ายพวกเขาก็ตระหนักขึ้นมาได้ว่า นึกว่ารู้หมดแล้วเสียอีก นี่ยังมีเรื่องที่ยังไม่รู้อยู่นี่นา ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ การคิดว่าตัวเองรู้หมดแล้ว ก็เหมือนเวลาที่ทุกอย่างสงบนิ่ง มันเป็นภาวะที่สุขสงบ คล้ายกับตอนที่เรานั่งขัดสมาธิเป็นเวลานานๆ เราจะไม่ค่อยรู้สึกอยากลุกขึ้นมาทำอะไรหรอก คนที่คิดว่าตัวเองรู้หมดแล้ว มักจะมีคำพูดติดปากว่ารู้แล้วน่า เรื่องแบบนั้นน่ะ เห็นไหมล่ะ ก็บอกแล้วไง หรือมันก็เป็นอย่างนี้แหละ คนประเภทนี้จะลงมือทำช้า แถมยังชอบทำอะไรตามแบบแผนเดิมๆ บางครั้งแม้แต่หัวหน้าที่เข้มงวดที่สุด ก็ยังกระตุ้นลูกน้องประเภทนี้ให้ลงมือทำไม่ค่อยได้ แต่เมื่อเจอคำถาม เป็นประจำ ความคิดของพวกเราก็จะเปลี่ยนจากรู้หมดแล้วเป็นไม่ค่อยแน่ใจ อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และอาจเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาเปลี่ยนความคิด พวกเขาก็จะลงมือทำนะสิครับ เมื่อเกิดความสั่นคลอน คนเราก็อยากจะลงมือทำอะไรบางอย่างให้ตัวเองกลับสู่ภาวะสงบนิ่งอีกครั้ง และตอนนี้เองก็เป็นช่วงที่เหมาะกับการมอบหมายงาน หรือหน้าที่ที่รับผิดชอบใหม่ๆ เพราะพวกเขากำลังกระตือรือร้นอย่างเต็มที่นั่นเอง นอกจากนี้การมีคำถามร่วมกันยังมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งด้วยครับ นั่นคือมันช่วยกำจัดความคำถามไร้สาระที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตั้งคำถามกับตัวเองตลอดเวลาครับ แถมยังมีถามเรื่องเดิมๆซ้ำๆไปมาด้วย เช่น เรื่องนี้จริงหรือเปล่านะ เป็นแบบนี้ต่อไปจริงเหรอ ทำแบบนี้จะไม่เป็นไรใช่ไหม ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการร้องเรียนในครั้งนี้ คิดชื่อที่ดีกว่าสำหรับโครงการนี้ได้ไหม มีไอเดียดีๆที่ช่วยให้เพื่อนร่วมงานมีกำลังใจมากขึ้นไหม สารพัดปัญหาที่เจอในบริษัทหรือโครงการน้อยใหญ่ เช่นนี้จะนำไปสู่การตั้งคำถาม ซึ่งกลายเป็นหัวข้อในการโค้ชสามนาทีโดยอัตโนมัติ ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเค้นสมองหาคำถามสำหรับการโค้ชเลย แค่ใส่ใจกับคำถามที่มีอยู่ก็พอแล้ว โดยเฉพาะคำถามที่เกี่ยวกับอนาคต อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องระวังให้มากก็คือ ห้ามคาดคั้นเอาคำตอบโดยเด็ดขาด คำตอบจะมีความหมายก็ต่อเมื่อทุกคนมีเวลาได้ขบคิดอย่างอิสระ คุณต้องไม่ตั้งธงเอาไว้ล่วงหน้าว่าคำตอบที่คุณต้องการที่ถูกต้องคืออะไร เพราะสิ่งที่ได้มาจากการบีบคั้นให้คนอื่นเห็นตามนั้นไม่ใช่การมีคำถามร่วมกันครับ ขอบคุณครับ